เอาจนได้นะครับ เอาจนได้ สภาพหมายเป็นหมายคลองนะครับ ค่อนข้างโล่ง ที่ผมย้ำตรงนั้นน่ะเพราะว่า มันล่มนะครับช่วงนี้แดดมาก แดดร้อนๆเลย ก็เลยอาศัยว่าตีในร่มมาครับเดาว่าปลามันอยู่ในร่ม มีตัวจริงครับ กัดเป็นนะครับ กบยางS1นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่ามืดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มืดๆอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าครับ บายนานัทโครชานะครับ ช่อนใสอ้วนๆเลย นี่ อ้วนตุบอ้วนสั้น ใสโอเคเลยครับนะครับอ้วนๆเลยครับอ้วนสั้น ภาพหมายน้ำโล่งๆนะครับ ไม่พลาดครับ มีตัวเป็นโดน ทนเสียง เราไม่ไหวแล้วครับ ขนาดแดดร้อนๆ ก็เป็น เทคนิคการมองหมายเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่ามือโปรก็ปล่อยผ่านเลยครับ แดดร้อนๆในร่มนี่คือหมายเด็ด ไปครับ ลองหาตัวต่อไปครับ กบยาง S1 กับปลาช่อนไซนี้ครับผม S1 ครับซื้อโลด ลองดูตรงนี้ครับน้ำเป็นฝ้า เหยียบหาไม่เจอ นะครับปลาช่อน เดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกันครับ โอ้โหมือดำปิดเลย ดู นะครับกัดเป็นกบยางS1นะครับบายนานัทโครชาครับ สีเหลือง น้ำเป็นฝ้านะครับไม้เดียวโดนเลยโอเคครับเดี๋ยวลองซ้ำต่อ S1 ครับซื้อโลด